สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูกับข้าวง่ายๆกันค่ะ วันนี้เนี่ยอยากรับประทานเป็นกะเพรานะคะ เปิดตู้เย็นเจอเป็นตับที่ซื้อมาจากตู้เย็น ก็เลยจะทำเป็นเมนูผัดกะเพราตับหมูค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยสวนครัวเนี่ยจะมาสอนเทคนิคการทำตับยังไงให้เขานุ่มเด้งอร่อยแล้วก็ไม่เหม็นคาวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าวัตถุดิบในการทำผัดกะเพราเนี่ยต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตับที่เราหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูขั้นตอนทีหลังว่าต้องทำยังไงนะคะ มีพริกแห้งกระเทียมซอสหอยน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็ใบกะเพราค่ะ ซึ่งเราไม่ได้กำหนดอัตราส่วนของอะไรเลยขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆทำมากทำน้อย แล้วก็ชอบรสชาติแบบไหนนะคะ เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยต่างชื่นชอบรสชาติที่แตกต่างกันออกไปค่ะก็ส่วนผสมหลักๆเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลย โดยเราจะเริ่มจากการนำตับที่ซื้อมาเนี่ยนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ ตับที่เราใช้วันนี้เนี่ยประมาณสามขีดนะคะ จะหั่นชิ้นหนามากหนาน้อยบางมากบางน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ สำหรับเราเราไม่ชอบตับที่มันหนาเกินไปนะคะ เมื่อเราหั่นตับเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็จะนำตับเนี่ยไปล้างกับน้ำสะอาดนะคะ ล้างจนกว่าน้ำจะใสเลย ก็จะได้หน้าตาของตับที่ล้างจนน้ำใสเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะมาหมักกันค่ะ เราจะหมักเขาด้วยแป้งมันก่อนนะคะ แป้งมันเนี่ยนำเขามาขยำกับตับ ขยำให้แป้งเนี่ยซึมเข้าไปในตับเลยนะคะ แป้งมันเนี่ยจะช่วยลดกลิ่นคาวเลือดของตับนะคะ จะทำให้ตับของเราเนี่ยไม่เหม็นคาวค่ะ ขยำขยำจนแป้งเขาละลายดีเลยนะคะ ขยำได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะหมักตับกับแป้งมันทิ้งเอาไว้อย่างน้อย สิบ นาทีนะคะ สิบถึงสิบห้า นาที หรือว่าใครมีเวลามากหน่อยก็ ยี่สิบ นาทีไปเลยก็ได้นะคะ หมักจนครบเวลาแล้วเนี่ยเราก็นำตับของเราไปล้างเอาแป้งมันออกให้หมดให้สะอาดแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเราล้างแป้งออกเรียบร้อยแล้วเราเราแล้วเราก็จะเทนมสดธรรมดาเนี่ยแหละค่ะลงไป ใส่ให้พอท่วมตับนะคะแล้วเราก็จะหมักทิ้งเอาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ นมเนี่ยจะทำให้ตับของเรานุ่มเด้งนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการหมักตับยังไงให้มันนุ่มอร่อยแล้วก็ไม่เหม็นคาวนะคะ ในระหว่างที่เรากำลังหมักตับเนี่ยเราก็มาเตรียมเครื่องอื่นๆกันค่ะ วันนี้เนี่ยเราทำเป็นกะเพราแบบพริกแห้งนะคะ เราก็จะใส่พริกแห้งกับกระเทียมค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะใช้วิธีการสับเอาค่ะ เราไม่ได้นำเข้าไปตำหรือว่านำไปปั่นนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครสะดวกแบบไหนก็แล้วแต่สะดวกได้เลย จะตำจะปั่นจะสับแบบเราก็ได้นะคะ หรือใครจะแค่หั่นเป็นแว่นก็ได้ อันนี้แล้วแต่สะดวกค่ะ จริงๆตัวตับเนี่ยเขามีประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะคะ เคยได้ยินมาว่ามันสามารถช่วยให้ใต้ตาของเราเนี่ยหายคล้ำได้ ใครที่เป็นภูมิแพ้แล้วใต้ตาคล้ำเนี่ย ตับเนี่ยมีประโยชน์สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้มากๆเลยนะคะ จะทำให้ใต้ตาเนี่ยหายคล้ำ แล้วตับก็มีธาตุเหล็กมีอะไรมีประโยชน์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สามารถลองไปเสิร์ชหาดูได้ค่ะ แต่ว่าหลายๆคนที่ไม่ชอบรับประทานตับเนี่ย เพราะอาจจะไปเจอตับที่เหม็นคาวแข็งแล้วก็ไม่อร่อยนะคะ วิธีนี้เนี่ยจะทำให้ตับของเพื่อนๆอร่อยอย่างแน่นอนเลย เมื่อเราเตรียมเครื่องต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องเยอะ แล้วเราก็รอจนกระทะร้อนดีนะคะ วันนี้เราใช้เป็นไฟปานกลางในการผัดนะคะ พอน้ำมันร้อนดีแล้วเนี่ย เราก็ใส่พริกแห้งกับกระเทียมที่เราสับเอาไว้ลงไปได้เลยค่ะ ผัดจนกว่าพริกกับกระเทียมเนี่ยจะหอมดีเลยนะคะ ผัดจนพริกกับกระเทียมเริ่มหอมฉุนนะคะ ระวังอย่าให้ไหม้นะ ถ้าไหม้เนี่ยเดี๋ยวผัดกะเพราของเราจะขมค่ะ เราก็ใส่ตับลงไปได้เลยค่ะ ตับนี้เราเทเอาน้ำนมออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดไปสักแป๊บนึงค่ะ ให้ตับเขาพอเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ ผัดแค่ตับเริ่มเปลี่ยนสีก็พอแล้วเราก็จะปรุงรสชาติค่ะ เพราะว่าถ้าเราปรุงหลังจากนี้เนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานจะทำให้ตับของเราเนี่ย เขาแห้งนะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติได้เลยค่ะ ใส่ซอสหอยน้ำปลาน้ำตาล ใครจะใส่เป็นซีอิ๊วขาวก็ได้ ใครจะใส่ซีอิ๊วดำก็ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ค่อย ปรุงอะไรมากมายนอกเหนือจากนี้นะคะ เพราะว่าเครื่องปรุงรส สามสี่ อย่างนี้มันก็อร่อยดีแล้วค่ะ หลังจากใส่เครื่องปรุงรสนะคะ เราก็ผัดต่อค่ะ ผัดให้เครื่องปรุงรสละลายเข้ากันดี แล้วก็ให้ตับของเราเนี่ยสุกดีนะคะ ชอบสุกมากสุกน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย ถ้าสุกมากเกินไปเนี่ย เขาก็จะค่อนข้างมีความแข็งขึ้นมานะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้แข็งกระด้างเหมือนตับที่ไม่ได้หมักอะนะคะ เขาก็จะมีความแข็งขึ้นมากว่าตับช่วงนี้นะคะ ก็แล้วแต่ความสุกที่เพื่อนๆอยากรับประทานเลย แต่แนะนำว่าให้ผัดจนสุกดีนะคะ อย่ากึ่งสุกกึ่งดิบ อันนั้นไม่ดีแน่นอนค่ะ เมื่อเราผัดจนเครื่องปรุงรสเข้ากันดีแล้วก็ตับสุกดีแล้วเนี่ยก็ให้เราชิมรสชาตินะคะ ถ้าได้รสชาติที่ถูกใจแล้วเนี่ยเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไปแล้วเราก็ผัดต่ออีก เล็กน้อยค่ะ จนใบกะเพราของเราเนี่ยสุกดีนะคะ วันนี้ใบกะเพราที่เราใช้เป็นกะเพราบ้านกะเพรากะเพราแดงนะคะ เขาจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างฉุนกว่าใบกะเพราใบใหญ่ๆนะคะ ก็พอใบกะเพราสุกดีแล้วเนี่ยเราก็ปิดไฟแล้วก็สามารถนำไปจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ ก็เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดกะเพราตับหมูของเราในวันนี้นะคะทำง่ายมากๆเลยแล้วก็เทคนิคที่เราให้ไปเนี่ยเคล็ดลับที่เราบอกเพื่อนๆไปเนี่ยเขาจะช่วยทำให้ตับของเราเนี่ยนุ่มเด้งแล้วก็อร่อยแน่นอนนะคะ ที่สำคัญไม่เหม็นคาวเลย ถ้าหากว่าเด็กๆบ้านไหนเนี่ยไม่ชอบรับประทานตับเพราะว่ามันเหม็นคาวหรือว่ามันแข็งเนี่ยลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ รับรองว่าเด็กๆจะต้องเปลี่ยนใจอย่างแน่นอนเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวก็จะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ